15 มิถุนายน 2567 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ วันนี้เราจะพาท่านมาชมลักษณะอาการป่วยของทุเรียนต้นนี้ แต่เดิมนั้นทุเรียนต้นนี้เกิดอาการป่วยเมื่อช่วงกลางฤดูฝนปี 2566 นะครับ แล้วเราก็ได้ทำการดูแลรักษา ขั้นตอนในการดูแลรักษาก็คือว่าเราทำการทาน้ำส้มควันไม้ผสมกับปูนแดงใส่ตามต้นต่างๆ รวมทั้งมีการกระตุ้นด้วยจุลินทรีย์และเชื้อชีวพันธุ์ต่างๆ ทางดินรวมทั้งปุ๋ยหมัก ในที่สุด 7-8 เดือนผ่านมาจนถึงวันนี้ต้นนี้ถือว่าฟื้นได้แล้ว เขาแตกยอดและแตกดอกออกมา เรารูดดอกออกทั้งหมดแล้วเราก็มาแต่งแขนงเสร็จเมื่อวานเนี้ย ทีนี้มาวันนี้หลังจากที่เราแต่งเสร็จว่าเช้าเนี่ยเราก็จะเห็นว่าร่องรอยที่เราเคยดูแลรักษานั้น มันจะมีบางจุดที่เกิดเป็นน้ำสีดำๆออกมา ดังนั้นเราจึงดำเนินการขูดเปลือกที่มันเคยถูกทำลายนั้นออกไป ขั้นตอนต่อไปนะครับ ในการที่เราจะดูแลก็คือเราจะใช้น้ำส้มควันไม้ผสมกับน้ำ ในนี้จะมีน้ำอยู่ประมาณครึ่งลิตร เราก็ใส่น้ำส้มควันไม้ประมาณ 300 ซีซี แล้วเราก็ทำการฉีดพ่นไป อันนี้คือวิธีสาธิตเท่านั้นนะครับ แต่ว่าในชีวิตจริงหรือการปฏิบัติจริงนั้น ท่านสามารถที่จะใช้ถัง 200 ลิตรในการพ่นไปได้เลยนะครับ มันสามารถทำดูแลรักษาได้ด้วยวิธีการหลายวิธีนะครับ นี่เป็นเพียงอีกหนึ่งวิธีเท่านั้นนะครับ แล้วการที่เราจะพ่นน้ำส้มควันไม้หรือเชื้อราเขียวเรามาพ่นใส่เนี่ย เราสามารถพ่นใส่ได้ต่อเนื่อง 3 วันครั้ง 5 วันครั้ง จนกว่าเปลือกเหล่านี้จะแห้ง และอีกอย่างหนึ่งประการหนึ่งก็คือเราตัดแต่งกิ่งให้โล่งให้ได้รับแสงแดด นี่คือการทดลองนะครับที่เราทำการดูแลรักษามา 1 ปีนะครับ แต่ยังไงก็นะครับเราก็ต้องหมั่นสังเกตหมั่นทาหมั่นพ่นอยู่บ่อยๆเนืองๆนะครับ เอาเน้นความต่อเนื่องก็แล้วกันนะครับ ขยันพ่นขยันสังเกต ขยันแก้ไข โดยเฉพาะในช่วงต่อไปนี้นะครับ มันก็จะเข้าสู่ฤดูฝน การที่เราพ่นบ่อยๆพ่นต่อเนื่องนั้นจะช่วยได้เยอะนะครับ แล้วก็เอาเชื้อราเขียวมาใส่ตรงบริเวณโคนต้นไว้ หรือจะมีจุลินทรีย์ผงก็ใส่ไป หรือจะมีขี้เถ้าเราก็ใส่ไป ทั้งนี้เพื่อเป็นการยับยั้งไม่ให้เชื้อเขาขยายมากขึ้น มันมีน้อยอยู่แค่นี้เราก็ดูแลรักษาอยู่เท่านี้ไปก่อน ประคองไปก่อน เน้นนะครับว่าเน้นความขยัน เน้นความถี่ในการที่เราจะพ่น ที่เห็นในขณะนี้เป็นเพียงการสาธิตว่าเราทำแบบนี้นะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเขาจะหายนะครับ ซึ่งเชื้อเหล่านี้แม้ว่าเราจะทำการพ่นปราบไปแล้วนะครับ เขาก็มาได้ใหม่อยู่เรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับดูสภาพใบเลยนะครับว่าฟื้นแล้วนะครับ